ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunnin นะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในเกม FIFA 22 career Mode โหมดผู้จัดการทีมกับทีม wolverhampton นะครับผม ตอนนี้ผมได้ไปถอดเหล็กดัดฟันมาแล้วนะครับผมน่าจะพูดชัดขึ้นไม่มากก็น้อยนะ วันนี้เนี่ยเรามีเกมที่จะต้องไปเจอทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผม แล้วก็เปิดบ้านเจอทางด้านลิเวอร์พูลด้วยนะ โอ้โห ไปแพ้เดวิดมอยเฉยเลยนะครับผม โหน้ำมอยติดไฟของจริงว่ะ ยืมคำพูดพี่นิกมานะครับผมโอเค ช่วงนี้เนี่ยผมก็เปิดเทอมแล้วก็เริ่มมีเรียนบ้างนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมอาจจะขาดไปบางวันก็ขออภัยด้วยนะครับผมอย่างเช่น เมื่อเสาร์อาทิตย์ที่แล้วนะส่วนใหญ่ผมก็อาจจะหยุดสักเสาร์อาทิตย์เนี่ยแหละเพราะว่ามันยุ่งจริงๆนะครับผมเดี๋ยวผมขอไปดูนัดชิงถ้วยใหญ่หน่อยนะว่าเป็นใครเจอกับอะไรนะครับผม นัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นเรอัลมาดริดเจอบาร์เซโลนานะครับผมเย็ดเข้โอ้โห ไม่แน่ใจว่าเป็นช่วงที่ชาบี้ได้มาคุมหรือยังนะ ส่วนเราเนี่ยจะไปชิงกับทางด้านของ เอ เอส โมนาโกในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับผม โอเคครับผมในเกมที่เราจะไปเจอกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ตอนนี้แมนยูอยู่อันดับที่ สาม ของตารางนะครับผมผู้รักษาประตูเขาจะใช้เป็นเดเกอานะกองหลังเป็นแฮร์รี่แม็กควายกับราฟาเอลวารานนะครับผมแบ็กซ้ายลุคชอแบ็กขวาวานบิซาก้ากองกลางเป็นเฟสกับฟานเดอร์เบกเย็ดเข้ปีกซ้ายเป็นแรดฟอร์ดปีกขวาเป็นอองโตนี่มาซิยาวนะครับผมกองกลางตัวรุกใช้เป็นบรูโน่เฟอร์นันเดสแล้วก็หน้าเป้าเป็นจาดอนซานโชนะครับผมโอ้โหไอซานโชกับมาซิยาวนี่สลับตำแหน่งกันปะเนี่ย ส่วนของเราเนี่ยมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนกันนะครับผมผู้รักษาประตูจะเป็นเมสเรียนะกองหลังลูดิเกอร์กับเอริกาเซียนะครับผมแบ็กซ้ายวินาเก้แบ็กขวาเซอร์จินโยเดสคู่กองกลางจะเป็นลูเบนเนเวสกับโอลิเวอร์สคิมนะครับผมปีกซ้ายเป็นดามสกาปีกขวาโดกูกองกลางตัวรุกจะเป็นจามามุสเซล่าและก็หน้าเป้าราฟาเอลเลอานะครับผมโอเคเอาละครับผมพาคุณผู้ชมทุกท่านมาที่สนามโมลินิวสเตเดียมไปชมเกมการแข่งขันศึกพรีเมียร์ลีกระหว่างวูฟแฮมตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมทางด้านของวูฟแฮมตันจะเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นเกมก่อนเดี๋ยวบุกจากซ้ายไปขวานะครับ เกมนี้เนี่ยถ้าเราชนะได้เราอาจจะการันตีการเป็น top four ก็ได้นะแต่ว่าต้องชนะนะครับผมเพื่อที่จะส่งแมนยูลงไปอยู่อันดับที่ห้านะเพราะว่าผมว่าไอซิตี้กับสเปอร์น่าจะชนะได้อยู่แล้วมั้งบรูโน่ให้มาที่ซานโชยกออกไปด้านข้างถึงทางด้านของมาซิยาวนะครับผม มาซิยาวคืนกลับไปที่ฟานเดอร์เบงใหม่ โอ้โหมันต่อบอลกันโบบาโบบามากนะครับผม อุ้ยเวละ ซานโชซานโชยิงไกลลูกนี้อุ้ยชนเสาเคลียร์ทิ้งไปก่อนนะครับผมโอ้ยเคลียร์แมนด้วยไปดามสกัดดามอ้าว โอ้โหใบแดงสถานเดียวนะครับผมสกัดอย่างนี้โอ้โหวานบิซาก้า โอ้โหแม่งเสียบตัดขาเลยนะครับผมโซชาเซ็งเลยนะโอ้โหเก้าอี้กูร้อนอีกแล้ว วาราน ตรงที่ฟานเดอร์เบก เฟร็ดบรูโน่ มาซิยาวอุ้ย ยังดีนะครับผมมีวินาเก้วิ่งอยู่นะ มาซิยาว ซานโช โอ้โหดีนะเฟรนมันยิงเหมือนตัวจริงนะครับผม <laughs> หยอกหยอกหยอกแต่กี้มันวิ่งทำทางสวยอยู่นะแต่ยิงเหี้ยไปหน่อยนะครับผม อุ้ยโล่งโอ้โหดูมันเสียบดิทุกคน รูเบนเนเวสปั่นลูกนี้วูเดเกอาเซตยิงซ้ำลูกนี้เรียบร้อยนะครับผมวูฟแฮมตันได้ประตูออกนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์จากจามามูเซล่านะครับแต่ไอ้ตะกี้ผมเคืองมากเลยต้องมีใบเหลืองมากเลยครับผมฟันเดอร์เบกให้ที่เนเวสปั่นลูกนี้ไปติดเซฟนะครับผมแต่มาเข้าทางมูเซล่านะยิงซ้ำเข้าไปจ่อๆลูกนี้ก็ไม่พลาดนะครับผม จริงๆก็ยิงยากเหมือนกันนะ โอ้แต่ก็ยิงเข้าไปได้นะครับผม ประตูที่แปดของเจ้าตัวในศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้แล้วนะครับผมจามามูเซล่า พอครอสมาลูกนี้โอเคไม่แม่นนะครับผมมูเซล่าสวนมูเซล่ากระชากไปลูกนี้แทงออกไปด้านข้างให้ถึงทางด้านของราฟาเอลเลอานะครับผมแล้วกระชากหนีวารานมาแล้วอุ้ย ล็อกล็อกล็อกโอ้ยวารานแข่งยังวะ สวน เอ้า โอ้โหจะได้สวนอยู่แล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมในช่วงครึ่งแรกไปก่อนนะครับผมเป็นทางด้านของวูฟแฮมตันออกนำไปได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์โดยได้ประตูจากจามามุสเซล่านะครับครึ่งหลังผมจะยังไม่มีการขยับเปลี่ยนตัวนะครับผมยังจะใช้ชุดนี้แล้วก็แผนนี้ไปก่อนนะ แล้วก็ตอกส้นขึ้นกลับไปที่ลูกชอใหม่ ลูกชอให้มาที่บรูโน่ โอ้โหมันจ่ายบอลกันอย่างนี้ ใครมันจะไปกันได้วะ แล้วกองหลังเราเหลือแค่นั้นได้ไงก็ไม่รู้นะครับผมโอ้โห เหมือนเขาจะปรับมาเล่นเหมือน สี่ สี่ สอง แล้วนะหรือแผนเชี่ยอะไรก็ไม่รู้นะครับผมช่างมาเถอะ เอ้ย โอ้โหเรียบร้อยวารานโดนใบเหลืองนะครับผมจุดโทษอีกต่างหากอยู่มันเสียบอย่างนั้นเฉยเลยนะครับผมสงสัยอยากแจกแต้มนะ แล้วคนรับหน้าที่สังหารจะเป็นรูเบนเนเวสนะครับผมไว้ใจได้ไหมเนี่ย โอ้ยโอ้โห เกือบไปนะครับผมอยู่ๆไอ้ ไอ้แป้นยิงจุดโทษมันเลื่อนกลับมาที่เดิมเฉยเลยนะ แต่ยังดีที่ไอ้เดเกอามันพุ่งไปผิดทางนะวูฟแฮมตันได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งเป็นสองประตูต่อหนึ่งจากทางด้านของรูเบนเนเวสนะครับผมยิงแล้วเราเอาคืนยากนะ วินาเก้วินาเก้แทงไปลูกนี้ถึงทางด้านของดามสกาเลยนะครับผม ดามสกามีวารานมาวิ่งทำทางอยู่แต่ยังได้อยู่นะครับผมดามสกา ดามสกาล็อกมาหนึ่งทีมีช่องลองปั่นลูกนี้เรียบร้อยนะครับผมวูฟแฮมตันได้ประตูทิ้งห่างเป็นสามประตูต่อหนึ่งจากทางด้านของมิเกลดามสกานะครับ จริงๆก็ถือว่ามันโล่งด้วยแหละไอ้ตำแหน่งนั้นนะ วานบิซาก้ามันใบแดงใช่ไหมล่ะเออมันก็เลยมีจังหวะสวนมาโล่งขนาดนั้นนะครับผมแล้ววารานก็ต้องหุบมาช่วยเอ้ยทางมาช่วยนะก็เลยทำให้หน้ากรอบเขตโทษเราโล่งมากนะครับผมแล้วก็ยิงลูกนี้ดาบิดเดเกอาปัดไม่ออกนะครับผม มาเซียลมาเซียลเปิดให้ฟานเดอร์เบกยิงลูกนี้โอ้ยเมสเลียปัดไว้ได้นะครับผมโซชาบอกเฮ้ยมึงเอาหน่อยมึงเอาหน่อยเก้าอี้กูร้อนแล้วนี่นะครับผมฟานเดอร์เบกยิงลูกนี้ เป็นเมสเลียปัดไว้ได้อย่างชิวเชียดเลยนะบรูโน่เปิดเข้าไปลูกนี้อุ้ย แรชฟอร์ดโหม่งออกหลังไปเองนะครับผมผู้ตัดสินเป่าจบเกมนะครับผมเป็นทางด้านของวูฟแฮมตันเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้ที่สามประตูต่อหนึ่งนะครับผม โดยได้ประตูจากทางด้านของได้ประตูจากทางด้านของจามามูเซล่าลูเบนเนเวสแล้วก็มิเกลดามสการนะครับผมโอเค เอ็ม วี พี เกมนี้ก็จะเป็นทางด้านของมิเกลดามสการนะครับผมได้เรตติ้งไปที่ แปดจุดสาม คะแนนนะได้เรตติ้งเท่ากับจามามูเซล่าเลยนะครับผม โอเคก็ถือว่ายังดีที่ชนะแมนยูมาได้นะครับผมกลายเป็นว่าเราถ่วงขาแมนยูให้ร่วงลงมาด้วยนะ เอ้า ตอนนี้เราขึ้นไปอยู่อันดับที่สองเฉยเลยนะครับผมอะไรกันครับเนี่ยแต่แข่งมากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่หนึ่งนัดนะครับผมนัดหน้าเนี่ยเราจะไปเจอลิเวอร์พูลนะครับผมไอเวนเอ้ยจะเอาอะไรไปชนะเขาวะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรนะครับผมยังไงเราก็ต้องเล่นให้เต็มที่นะเกมนี้เนี่ยถ้าเราชนะเราการันตี top four แน่นอนนะครับผมแต่ว่าถ้าเราแพ้เนี่ยเราก็ต้องมาลุ้นให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าแมนซิตี้ทีมใดทีมหนึ่งมันแพ้นะครับผมอย่าให้มันเอ้ยเดี๋ยวนะเอ่อสมมุติถ้าเราแพ้ใช่ไหมลิเวอร์พูลจะมี เจ็ดสิบเจ็ด แต้มจะขยับขึ้นไปนะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าแมนซิตี้เนี่ยเขาจะตัดกันเองนะครับผมถ้าเสมอเนี่ยเราก็ยังติด top four อยู่นะครับผมเพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมี เจ็ดสิบห้า แต้มซึ่งเรามี เจ็ดสิบหก แต้มนะครับผมแต่ว่าถ้าแมนยูชนะเนี่ยเขาจะมี เจ็ดสิบเจ็ด แต้มนะครับผมซึ่งจะแซงเราขึ้นไปนะแล้วเราก็ต้องอย่าลืมอีกทีมหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือสเปอร์นะเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับผมสเปอร์เขาเจอกับไบรตันนะโอ้โหสเปอร์ก็น่าจะชนะได้นะครับผมซึ่งเขาก็จะมีอยู่ เจ็ดสิบหก แต้มเท่าเรานะแต่ว่าลูกได้เสียเนี่ยเขาอาจจะแซงเราได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมอ่าสิบเอ็ดตัวจริงที่เราจะไปเจอกับทางด้านของลิเวอร์พูลเนี่ยมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับผมผู้เล่นก็ชุดเดิมที่เราไปเจอกับทางด้านของแมนยูนะส่วนทางด้านของลิเวอร์พูลเนี่ยมาในระบบ สี่ สาม สาม แบบ false nine นะครับผมโอ้โหเป็นระบบเก่งของเจอร์เกนคล็อปนะผู้รักษาประตูจะเป็นทางด้านของอลิซอนเบเกอร์นะกองหลังจะเป็นฟานไดกับเออร์โมโซนะครับผมโอ้โหแล้วแบ็กซ้ายเป็นกินเทอร์นะไม่แน่ใจว่าแอนดรูโรเบอร์สันหายไปไหนนะครับผมแบ็กขวาเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกองกลางสามคนมีฟาบินโยโกเก้แล้วก็บาเรล่านะครับผมปีกซ้ายมาเน่ปีกขวาโมซาร่าแล้วก็ false nine จะใช้เป็นโรเบโตฟิมิโนนะครับผมโอเคเอ้ยผมลืมเปลี่ยนแผนว่าชิบหายแล้วจริงๆเจอลิเวอร์พูลเราต้องเน้นอุดแล้วก็สวนกลับนะครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรแผนนี้ก็พอได้อยู่นะครับเอาละครับผมพาคุณผู้ชมทุกท่านมาที่สนามโมลินิวสเตเดียมเพื่อชมเกมการแข่งขันศึกพรีเมียร์ลีกระหว่างวูฟแฮมตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับผมทางด้านของวูฟแฮมตันจะเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นเกมก่อนเดี๋ยวบุกจากซ้ายไปขวานะครับผม โหเกมนี้ถ้าเราแพ้เนี่ยเราจะต้องไปลุ้นหลายอย่างนะครับแต่ว่าก็ยังมีโอกาสติด top four อยู่นะถึงแม้ว่าจะแพ้นะครับผมแต่ยังไงก็ ผมว่าเราลุ้นให้นัดนี้เราชนะดีกว่านะครับผมจะได้ไม่ต้องไปลุ้นคู่อื่นด้วยนะ
Forward today will be much harder for them. They play with energy and resilience. I think they're going to draw out this game.
โอเค
Very alert defending to cut off the supply.
สวย โดกูหลุดโอ้โหล้ำหน้า <laughs> หลังปลายสตั๊ดมันอะ โอ้โหออกกระลำเยอะเหมือนกันนะครับผมประมาณหนึ่งช่วงตัวนะโอ้เสียดายว่ะ สวย แล้วเอาแทงมาลูกนี้ถึงทางด้านของโดกูนะครับผมโดกูหลุดมาจังหวะนี้ ล็อกเข้าซ้ายมาหนึ่งทีโอ้ยในกรอบไม่มีใครเลยทำไมมันไม่มีใครเข้ามาตะกี้ถ้าตรงกลางมีคนสักคนหนึ่งน่าจะมีจังหวะยิงแล้วนะครับผม โอ้โหจ่ายบอลอย่างนี้อีกแล้ว ฟิมิโนยิงลูกนี้เมสริเยปัดไว้ได้นะครับผม โอเค โอเคให้มาที่มาเนี่ยโอเคมาโอเค สคริปลองแทงให้โดกูวิ่งวัดความเร็วนะครับผมโอ้โหวิ่งฉีกสบายเลยนะโดกูโดกูวิ่งหนีกินเทอร์มากินเทอร์นี่เพิ่งครึ่งแรกนะครับผมแม่ง stamina จะหมดอยู่แล้วโดกูเปิดไปลูกนี้โอ้โหหมดประโยชน์ผู้ตัดสินเป่าจบเกมในช่วงครึ่งแรกนะครับผมเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลยังเสมอกับวูฟแฮมตันไม่ได้ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะ ช่วงครึ่งหลังเนี่ยผมจะยังไม่เปลี่ยนแผนแล้วก็ยังไม่เปลี่ยนตัวนะครับผมยังจะใช้ชุดเดิมแล้วก็ตัวเดิมอยู่นะแต่เดี๋ยวผมจะเน้นเจาะทางด้านของโดกูมากขึ้นนะเพราะว่ากินเทอร์เนี่ยเขา stamina ใกล้หมดแล้วนะครับผม โอเค เอ้า เสียบโดนบอลนะจาน โอ้โห โดนใบเหลืองไปด้วยนะครับผม โอ้โห โดนจนได้นะครับ ลิเวอร์พูลได้ประตูออกนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์จากทางด้านของฟาบินโญ่นะครับผมโห
To score, but he kept his cool and he put it away nicely. He'll be happy with that.
ไม่รู้ว่าจะไปกันยังไงนะครับผม มูเซล่าแทงออกมาด้านข้างจังหวะนี้ถึงทางด้านของโดกูนะครับผม โดกู โดกูตบคืนกลับมาให้ที่มูเซล่ายิงจ่อๆลูกนี้เอ้ยโอเค <laughs> นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วนะครับผมวูฟแฮมตันได้ประตูตามตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งจากทางด้านของจามามูเซล่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมหรือว่าจะเป็นอลิซอนเบเกอร์ทำเข้าประตูตัวเองอันนี้ผมต้องลองไปดูอีกทีหนึ่งนะแต่อันนี้มันดีใจไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวดูภาพ replay อีกทีหนึ่งนะเป็นโดกูนะครับผมตบมาที่มูเซล่ายิงลูกนี้เข้าไปน่าจะเป็นเครดิตของทางด้านมูเซล่านะหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โห โอเคเดี๋ยวเราไปดูทีเดียวเลยนะครับผม โอเคเป็นเออร์มาโซนะครับผม own goal นะถ้าเราจะหวังชนะเนี่ยเราอย่าเพิ่งผ่อนเกมนะครับผมต้องบุกต่อนะ ดัมสการ์ดออกข้างมาให้ที่วีนาเก้เปิดเข้าไปในกรอบลูกนี้ถึงทางด้านของโดกูมีช่องตวัดยิงลูกนี้โอ้ เกือบเข้านะครับผมอลิซอนเบเกอร์ปัดออกไปได้ก่อนนะแล้วทางด้านของลิเวอร์พูลเนี่ยเขาจะขยับเปลี่ยนตัวเลยนะครับผมโอ้โหจะถอดทีเดียวสามคนเลยนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวเลยแล้วกันนะครับผมผมจะเอาทางด้านของ เอ่อแม็กซ์ซารอนนะลงมาแทนเซอร์จินโยเดสนะครับผมเขาติดโทษใบเหลืองนะอีกคนหนึ่งดูอาเต้ลงมาแทนเอริกกาเซียนะครับผมเอ่อเปโดเนโต้แล้วกันนะครับผมลงมาแทนโดกูนะโอเค ลูดิเกอร์ลองสาดยาวไปลูกนี้ถึงทางด้านของวินาเก้นะครับผม โอ้โหเปโดเนโต้ โอ้ยจ่ายบอลอย่างนี้ โอเค เอ้า โอ้โหนึกว่าโดนจุดโทษนะครับผมแค่ฟรีคิกนะโอ้โหเทนแต่เทนเมื่อวานยิงฟรีคิกโคตรสวยนะครับผมผมนั่งดูอยู่เย็ดแค่แม่งยิงเข้าไปได้ไงวะแต่ลูกนี้โอ้ย
Oh, it's gone in! And that will be written down as an own goal. No wonder he's hanging his head.
โอ้ผมเพิ่งชมมันเองแม่งยิงอีกแล้วนะครับผมอะไรครับเนี่ย
Well, no question about this. As you can see, this will go down as an own goal.
โอ้โหแล้วไปชนขาเมสเรียเข้าไปนะครับผม เฮ้ย อย่างเซ็ง ไม่น่าไปชมแม่งเลย เลยเอาแทงออกข้างมาจังหวะนี้ให้เนโต้นะครับเนโต้ยกมาให้เลยเอาโอ้ยฟานได สวย มุสลาแทงไปด้านข้างให้ที่ทางด้านของเนโต้นะครับผมเนโต้เนโต้อุ้ย โอ้โหมันสไลด์แม่นเกินมันสไลด์เต็มบอลเลยนะครับผม โอ้โหแพ้ว่ะผู้ตัดสินเป่าจบเกมนะครับผมเป็นทางด้านของลิเวอร์พูล บุกมาชนะวูฟแฮมตันไปได้ที่สองประตูต่อหนึ่งนะแล้วทำไมแฟนบอลเราดีใจขนาดนั้นวะเดี๋ยวขอไปดูผลการแข่งขันคู่อื่นก่อนนะครับผมไม่แน่ใจว่าทำไมแพ้แล้วแฟนบอลมันเฮขนาดนั้นวะอ้าวแมนยูไปแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ สามสอง นะครับผมแสดงว่าอันนี้เราได้เป็นเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วนะน่าจะใช่นะครับผมเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ก่อนนะครับผม อ่า เราจบอยู่อันดับที่สี่พอดีเป๊ะเลยนะครับผมโอ้โห มีเจ็ดสิบหกแต้มนะนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับที่ห้าอยู่สองแต้มนะครับผมหมายความว่านัดเมื่อกี้ถ้าเราชนะเนี่ยเรามีโอกาสจบอันดับที่สามเลยนะแต่ไม่เป็นไรนะครับผมอันดับที่สี่ก็โอเคแล้วนะเรานัดชิงยูฟ่ายูโรปาลีกที่เราจะไปเจอกับทางด้านของ เอ เอส โมนาโกเนี่ยเอ่อเกมที่เราจะไปเจอกับทางด้านของ เอ เอส โมนาโกเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งชุดตัวสำรองลงนะโอ้โห part นี้เรายังไม่ได้ใช้ตัวสำรองลงเลยนะครับผม โอเคครับผมรายชื่อสิบเอ็ดตัวจริงที่เราจะไปเจอกับทางด้านของ เอ เอส โมนาโกเนี่ยมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผมผู้รักษาประตูจะเป็นฟานเดอร์ฟอร์สนะกองหลังเป็นทากังก้ากับดูอาเต้นะครับผมแบ็กซ้ายไวโน่แบ็กขวาแม็กซ์อารอนคู่กองกลางจะเป็นแมทธิวลองสตาฟกับเคอร์ติสโจนนะครับผมปีกซ้ายหวังฮิชานปีกขวาเปโดเนโตกองกลางตัวรุกจะเป็นจามามุสเซล่าและก็หน้าเป้าคาริมมาเดเยมี่นะครับผมโอ้โหส่วนทางด้านของ เอ เอส โมนาโกเนี่ยเขามาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับผมโอ้โหแผนอะไรวะเนี่ยโอเคครับผมจัดไป เอาละครับผมพาคุณผู้ชมทุกท่านมาที่สนามสปาร์ตักสเตเดียมไปชมเกมการแข่งขันศึกนัดชิงยูฟ่ายูโรปาลีกระหว่างวูฟแฮมตันกับทางด้านของ เอ เอส โมนาโกนะครับผม อ้อ
From around the world are tuning in for the UEFA
นัดนี้ถ้าชนะได้เราก็จะเป็นแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับผม
My co-commentator to help describe
แต่ว่ายังไงเราก็ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าอยู่แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนัดนี้เราไม่จำเป็นต้องกดดันอะไรมากนะ
It is the Europa
ทางด้านของ เอ เอส โมนาโกจะเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นเกมก่อนโดยบุกจากขวาไปซ้ายนะครับผม โอ้ยเขายิงไกลลูกนี้ฟาเดอร์ฟอร์สคว้าสบายนะครับผม เนโตโยนไปลูกนี้ถึงทางด้านของไหวชานนะครับผมไหวชานแต่อกหนึ่งทีมีช่องยิงด้วยซ้ายลูกนี้เรียบร้อยนะครับผมวูฟแฮมตันได้ประตูออกนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์จากทางด้านของหวางฮีชานนะครับโอ้โหสวนมาตุ้มเดียวเป็นประตูเลยนะอย่างโหดนะครับผมแล้วยิงคมด้วยนะหวางฮีชานนะแตะพักอกหนึ่งทีแล้วก็ยิงเข้าไปลูกนั้นก็ไม่พลาดเลยนะครับผมต้องชมตั้งแต่เนโต้เลยนะโยนเข้าไปลูกนี้ให้หวางฮีชานพักอกแล้วก็ยิงด้วยซ้ายลูกนี้อย่างคมนะครับผม
That's gone in far too easily. That's not
โอ้โห สุดจัดประหลัดบอกนะครับผมหวังฮีชาน
Well, that is how to run at defenders.
อุ้ยเขายิงไกลอีกแล้วลูกเนี้ยอุ้ย ทำคานมานิดเดียวนะครับผมทำไมบอทมันชอบยิงไกลกับครอสบอลอย่างเดียวผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะโฟฟาน่ายกมาลูกนี้ไม่ล้ำหน้านะครับผมดิออฟ ดิออฟโดนทางก้าบังไว้อยู่อุ้ยเขาพลิกมาได้นะครับผมดิออฟ บังไว้บังไว้อย่าให้มันเปิด ดิออฟเปิดมาลูกนี้โอเคไปติดไวโน่นะครับผมอีกที อ้าวไม่ดีแล้วนะครับผม ไหวชัน ไหวชันกระชากมาลูกนี้โอ้โหเวละ ไหวชานให้มาที่อเดเยมี่นะครับผมมูเซล่าแทงมาลูกนี้ถึงทางด้านของไข่ว่าจะไปโดเนโตเนโตยิงด้วยขวาไอ้ยิงด้วยซ้ายลูกนี้เรียบร้อยแต่ครับผมกูสับสนไปหมดแล้ว วูฟแฮมตันได้ประตูทิ้งห่างมาสองประตูต่อศูนย์จากทางด้านของเปโดเนโตนะครับ แล้วก็มาจากจังหวะสวนอีกแล้วนะครับผมทำกันไม่กี่จังหวะนะถึงหน้ากรอบเขตโทษเลยนะครับผมแล้วก็เป็นทางด้านเปโดเนโตกดด้วยซ้ายลูกนี้เข้าไปไม่พลาดนะครับ โอ้โห ไอ้บทจะคมแม่งก็คมซะเหลือเกินนะไอ้สองคนเนี้ย
That you can see walk straight
เอาเอาโอเค ดูอาเต้ยังแก้ตัวมาได้แต่ส่งไม่ดีนะครับผมโฟฟาน่าทำไมโฟฟาน่ามันดันมาถึงนี่เลยวะเนี่ย โอ้โหโดนจนได้นะครับผมโมเดลเล่นทางด้านของ เอ เอส โมนาโกได้ประตูตีไข่แตกมาเป็นหนึ่งประตูต่อสองนะครับผมตะกี้เห็นแวบๆเหมือนจะมีเจมส์ทาคอฟกี้ด้วยนะโอ้ย อย่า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 เปิดอย่าเปิดโอ้ยแม่งเปิดมาแล้วโอเค
And in my opinion, they deserve to be in front.
มุสลาลองแทงให้หวังอีชานวิ่งแซงลูกนี้นะครับผมหวังอีชานหวังอีชานโอ้โหแต่ไอ้เลอามันวิ่งไม่แซงนะครับผมเพราะฉะนั้นยิงยัดแม่งเลยลูกเนี่ยหัวเล็กซ์นูเบล super save นะครับผมปัดออกไปได้นะผู้ตัดสินเป่าจบเกมในช่วงครึ่งแรกนะครับผมเป็นทางด้านของวูฟแฮมตันบุกมานำไปได้ก่อนสองประตูต่อหนึ่งโดยได้ประตูจากทางด้านของ เอ่อใครวะอ๋อหวังอีชานกับทางด้านเปโดเนโตนะครับผม ช่วงครึ่งหลังเนี่ยอาจจะต้องเน้นหน่อยนะผมจะส่งทางด้านของเลอาลงมานะครับผม ส่งลงมาสักคนหนึ่งก่อนละกัน โอเค มุสลาแทงออกด้านข้างมาลูกนี้ให้เนโต้ยิงจะเจ้า นูเบลปัดออกไปได้นะครับผมโกลวินให้มาที่ดีออฟ อุ้ยผมว่าลูกนี้มีแววโดนว่ะ โอ้ยชนคานนะครับผมโอเคเจมส์ทาคอฟกี้ โฟฟาน่า โอ้ยเสียบว่าวชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเขาหลุดมาจังหวะนี้ฟานเดอร์ฟอสออกมา อุ้ย เคลียร์ทิ้งออกจากเส้นได้นะครับผมโหนึกว่าโดนไล่เวนเฮ้ย ไหวชาน ไหวชานลองแทงให้มุสลาจังหวะนี้นะครับผมมุสลา มุสลาเข้าไปในกรอบลูกนี้โอ้ย ยังได้อยู่ไหวชาน เนโต้ลองปั่นด้วยขวาลูกนี้โหอเลสนูเบลปัดออกไปได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวบ้างนะจะเอาทางด้านของเอ่อโดกูลงมาแทนเนโต้นะครับผมอีกคนนึงจะเป็นดามสการนะครับผมลงมาแทนทางด้านหวังอิชานนะโอเค มุสลาเปิดมาลูกนี้ดูอาเต้ได้โคกโอ้โหโคกข้ามคานไปเองนะครับ โอ้ยทำไมมันยกไปแค่นั้นวะโอ้โห
Oh, I can't believe it! Twists and turns in the closing stages. And it's anyone's guess who's going to lift the trophy. Incredible!
Well, let's take another look. And wow, how cleanly does he hit that?
ผมกะจะโยนไปให้ปีกนะครับผมแม่ง
What a good
โยนไปตรงกลางเฉย โอ้โหอะไรครับเนี่ยแม่งถ่วงเวลาแล้วนะครับผมผมไม่อยากโดนจุดโทษเลยว่ะกรวินยกมาลูกนี้มงโอ้ย โอ้ผมว่าผมอยากโดนจุดโทษมากกว่าแล้วตอนนี้ โอเค ผู้ตัดสินเป่าจบเกมนะครับผมไม่แน่ใจว่ามีทดเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีหรือเปล่านะอ๋อยังมีทดเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีอยู่นะครับผมโอ้โหจะชนะอยู่แล้วเสือกต้องมาต่อเวลาพิเศษอีก สวน มุสลาแทงมาช่องนี้ที่ดาเฟลเลอานะครับผม หลุดกับดักลำหน้ามายิงลูกนี้โอ้ยอเล็กซ์นูเบล super save อีกแล้ว โอ้โหแต่ผมดูทรงแล้วตะกี้ถ้าไม่เซฟแม่งน่าจะยิงข้ามคานนะครับผม โอ้โหชัดเจนผู้ตัดสินเป่าจบช่วงแรกนะครับผมยังเสมอกันไปที่สองประตูต่อสองอยู่นะ คอร์ติโจนให้มาที่ทางด้านของจามามุสลามุสลามุสลายกไปเข้าเสาสองลูกนี้ดามสกายมาโอ้ยเซฟอีกแล้วไอ้เชี่ยหนูเบลไวเวน <laughs> อะไรครับเนี่ย อุ้ยแล้วเขาแทงช่องนี้มาหลุดนะครับผม
Is it going to be?
โอ้
Oh, yes! The goal that might well be decisive. The goal that could give them the trophy.
Well, here it is again, and it's all about the pace.
โอ้ โหอะไรครับเนี่ย
And then just take a look at this, Derek. He sees the keeper off his line, and it's such a
โอ้โหจะบ้าตายผู้ตัดสินเป่าจบเกมนะครับผมเป็น เอ เอส โมนาโกพลิกนรกแซงขึ้นมาได้เป็นสามประตูต่อสองนะครับผมโอ้ คือแม่งเจ็บใจตั้งแต่ท้ายเกมครึ่งหลังแล้วนะครับผมที่แบบ เราจะชนะอยู่แล้วอะแม่งไปเปิดบอลพลาดนะครับผม โอ้ยังเซ็งโอ้โอเคครับผมเดี๋ยวใน part หน้าเนี่ยเราจะมาเสริมตัวนักเตะเพื่อที่จะไปลุยซีซั่นหน้ากันนะครับผมยังดีนะที่เราสามารถได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้นะครับ เอ้ย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れない。